ที่กรมทหารราบที่ สิบหก ค่ายบดินทร์เดชาจังหวัดยโสธร ศูนย์อำนวยการจิตอาสาจังหวัดยโสธร จัดอบรมในโครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติ ประจำองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น ซึ่งนายสราวุธนามเสรีปลัดอำเภอ เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติราชการแทนนายอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร ได้เป็นประธานเปิดการฝึกอบรม ตามนโยบายศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานที่ให้จัดตั้งชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติ ประจำองค์การบริหารส่วนตำบล และเทศบาลตำบลทุกแห่ง โดยการฝึกอบรมครั้งนี้ ได้มีจิตอาสาเข้ารับการอบรม จากองค์การบริหารส่วนตำบลบึงแก องค์การบริหารส่วนตำบลโนนทราย และองค์การบริหารส่วนตำบลบากเรือ ในอำเภอมหาชนะชัยรวม หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยเน้นให้ผู้เข้ารับการอบรม รู้รักสามัคคี รักสถาบันชาติ กษัตริย์ รักแผ่นดินและในภาคปฏิบัติได้เน้นเรื่องการระงับอัคคีภัย โดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และวิทยากรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จังหวัดยโสธร และในโอกาสนี้นายถนอมนันทิสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบากเรือ และนางยุพาพรโพภา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนทราย และองค์การบริหารส่วนตำบลบึงแก ได้ส่งจิตอาสาพร้อมงบประมาณให้การสนับสนุนด้วย วีรพลบุญเดช รายงาน